ฮัลโหลทุกคนเลยนะคะเราอยู่กันที่ครัวของบ้านของเราเองนะคะ ซึ่ง เนี่ยคือวันอาทิตย์ที่ฝนตกตลอดเวลา เราเลยออกไปไหนไม่ได้ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำขนมกันดีกว่าค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มตวงส่วนผสมกันนะคะ เริ่มตวงกันเลยค่ะ พอชั่งตวงวัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาร่อนนะคะ เนื่องจากบ้านแบบไม่มี ถ้วยใหญ่หรือว่าโบใหญ่นะคะ มันก็ใช้หม้อใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ในการแบบว่าเราจะร่อนส่วนผสมนะคะ เรามาเริ่มร่อนส่วนผสมกันเลยค่ะ ก่อนร่อนนะคะ เราก็ต้องคลุกแป้งทั้งหมดให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่อยๆแบ่งร่อนนะคะ เพราะว่ามันเยอะ ร่อนเพื่อให้มันเบาขึ้นนะคะ แต่บางคนก็ร่อนบางคนก็ไม่ร่อนนะคะ ก็แล้วแต่ แต่แบบร่อนรู้สึกว่าเออมันก็ โอเคนะ ถ้าทำแบบขนมมันก็ต้องร่อนไหมอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามีเป็นเม็ดๆเงี้ยเราก็กดๆได้นะคะ ให้มันแบบว่า กระจายตัวออกไป แต่บางคนเขาก็ไม่กดเขาบอกเออมันก็เป็นเศษแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่แล้วแต่บางคนเนาะ เราทำการอุ่น chocolate นะคะแล้วออกจากไมโครเวฟแล้วนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะตอนแรกมันจะแยกตัวก่อนนะคะ เป็นเนยกับ chocolate ใช่ไหมคะ แล้วก็คนจนแบบเป็นหน้าฟิล์มแบบนี้ค่ะ อืมเป็นฟิล์มเรียบร้อยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะไป ตีไข่ในน้ำตาลต่อนะคะ แล้วในนี้ก็จะมีน้ำตาล มีเกลือ แล้วก็ไข่ค่ะ เดี๋ยวจะตีให้ดูนะคะ เราก็ตีมาสักพักนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องนี้ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ที่แบบเหมือนตะกร้อตีก็ได้นะคะ มันก็จะแบบ ก็จะเหลวประมาณนี้นะคะ แต่ไม่เหลวมากนะคะ ก็จะเห็นแบบเป็นแบบเหมือนเป็นครีมๆใช่ไหมคะ
A few moments later.
อันนี้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆเอาแป้งใส่ลงไปนะคะ ที่ค่อยเอาแป้งใส่ลงไปแล้วเราก็ค่อยๆคนนะคะ เพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยแป้งจะฟุ้งนะคะ ทำให้เราอาจจะเข้าตาเราได้นะคะ นั่นคือความจริงที่คุณครูสอนนะคะ ก็คนมาสักพักแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น chocolate ที่เรานี่นะคะ เป็นแป้งที่จะอบทำเป็น cookie บราวนี่นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะเหนียวๆประมาณนี้ sticky นะคะ ถ้าขั้นตอนนี้ใครอยากใส่แบบมะม่วงหิมพานต์หรือว่าช็อกโกแลตชิพนะคะ ใส่ขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้เราจะไปนำอบแล้วค่ะ ตอนนี้ cookie ของเรานะคะ ก็อยู่บนกระดาษไขเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ตักใส่สกู๊ปนี้นะคะ เพื่อทิ้งไว้แต่ละอันนะคะ เพื่อจะได้แบบน้ำหนักเท่ากันเนาะ นี่เราจะมาเตรียมอบกันดีกว่า เราตั้งไฟเรียบร้อยนะคะ อุ่นเตา warm เตาเรียบร้อยนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบห้า นาทีนะคะ บราวนี่หน้าครีมที่แตกๆนะคะอันนี้ อืม เริ่มอ่ะทำแล้วนะคะ อืม อร่อยมาก เขาทำเอง <laughs> นี่ค่ะ ข้าวมันจะกรอบๆ อืม แล้วข้างในมันจะนุ่มๆนะคะ อร่อยจริง อืม ไปก่อนนะคะ